สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่านะครับผมวันนี้แซมพามาดูรถส่งมอบ 1 คันนะครับผม คันนี้เป็น Isuzu D-Max ตอนเดียวมี Carry Boy นะครับคันนี้นะ คันนี้รถปี 2019 นะครับผม คุณลูกค้าจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เตรียมเดินทางมารับรถวันพรุ่งนี้แล้วนะ สวยสนิทเดิมๆทั้งลำนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ นี่ดูหน้าตาสวยงามนะครับ ระบบไฟต่างๆ recheck ให้หมดเหมือนเดิมนะ นี่ดู หม้อน้ำเดิมนี่หม้อเดิมๆหม้อเดิมๆเลยนะเนี่ยหม้อเดิมๆดู คานสวยนะครับ นี่คานล่างสวยนี่นะสวยงามนะ ดูห้องเครื่องก่อนเลี่ยมๆเลยนะ 1.9 150 ม้านะครับ ดู mark อะไรต่างๆสวยงามนะ ดู mark ต่างๆนะครับผม แก้มสวยนะครับ เพจเดิมๆนะนี่ mark จากโรงงานนะ mark ต่างๆ เนี่ย mark เดิม ชัดเจนหม้อเดิมหม้อน้ำเดิมเนี่ยหัวน็อต เดิมนะครับผม นี่ เดิมสนิทเลยนะครับผมนี่ นะครับผม ตัวนี้มี ABS นะครับตอนเดียวมี ABS Airbag นะ นี่นะ ฝาเดิมๆแก้มเกิมสวยเดิมๆเดิมทั้งลำ บอกเลยนะครับผมสวยมากคันนี้ ฝากระโปรงก็เดิมๆนี่นะ เดิมทั้งหมดนะ มา อึ๊บ มา นี่สวยงามนะครับผมนี่ ยางดำสนิทนะยางกู๊ดเยียร์สวยๆคันนี้นะ ไฟต่างๆครบ ดูภายใน สวยงามมากเนี่ยคันนี้เลขไมล์138,000 กิโลเมตรนะครับผมคันนี้นะนี่
จากตัวบทหะดีษนี้
เกียร์เดินหน้า 6 สปีดนะครับมาตรฐานนะครับ
ไอมัน
วิทยุ
ฮะบะชี
นะครับผม CD MP3 นี่
หะดีษที่เป็น
พลาสติกยังไม่แกะเลยนะครับฝั่งคนนั่งนะ
ไอชะฮ์
ในส่วนของอุปกรณ์
ซึ่งเป็น
ช่วยเหลือต่างๆ recheck ให้หมดนะครบถ้วนนะครบทั้งหมดนะครับผม
ชานั้น
สวยๆมา ดูคัสซี เนี่ย คัสซีโอ้โหสวยงามมากนะครับผม แครี่บอยเสมอเก๋งนะครับคันนี้นี่ ดูด้านในนิดนึง อ่ะเนี่ย สวยงาม สวยๆเลยนะครับผม นี่ ดู แอร์แบ็กคู่ครับสำหรับรุ่นนี้นะแอร์แบ็กคู่นะครับผมตัวนี้นะ นี่สวยงามนะ เหมือนเดิมครับภาษีไม่ต้องกังวลครับ recheck ให้แน่นอนนี่เห็นไหม68 มิถุนา68นะครับผม เดิมทั้งลำนะครับผม ขอบคุณคุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับผมจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับสำหรับคันนี้เลยนะครับผม แบบนี้ยังมีรถอยู่นะยังมีรถอยู่นะครับผม ใครอยากได้รถสวยๆหล่อๆนะครับออกรถกับแซมรับรองทุกคันจะสวยกริบแบบนี้ทุกคันแน่นอนนะครับสนใจยังไงลองโทรหาแซมได้นะที่เบอร์ 0863543692 นะครับคลิปนี้ไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ